นี่อยู่กับ ดี เจ Dos เหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Seedspace ของเรานั่นเองนะฮะ seedspace dot in dot th นะครับ และวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะฮะ เรามีนักร้องหนุ่มหน้าตาดีเสียงดีเออหลายคนคิดถึงเขานะครับ นั่นก็คือหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มนักล่าฝันนะฮะ มาจากเวที Academy Fantasia Season ห้า นะครับ ขอต้อนรับปั้มนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครั บ โอ้โหปั้มไปทำอะไรมาฮะหล่อขึ้น
ก็จริงๆก็ลดความอ้วนครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
นะ เออเพื่อที่จะได้มีเพลงใหม่ๆให้แฟนเพลง
ใช่ ใช่ครับผม
อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับวันนี้แวะมาที่
ใช่ครับ
Seedspace ถามปั้มวันนี้มีอะไรมาฝากชาว Seed บ้างครับ
นี่ครับผม เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดของผมครับระยะห่างเพลงระยะห่างครับผมตอนนี้เป็น เอ็ม
อืม
วี แล้วครับผม
โอ้คลิกเลยคลิกเลยคลิกคลิกบนหรือคลิกล่าง คลิกบนเอาเนี่ยแหละคลิกเนี่ยบนหรือล่างนั่นแหละน่าจะล่างน่าจะล่างเออนะครับเป็นไงบ้างพูดถึงเพลงนี้หน่อย
ครับผม ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงอ่าป๊อปฟังฟังง่ายๆครับมีจังหวะมีเดียมนิดนึงก็ฟังชิลๆแล้วก็เนื้อหาความหมายของเพลงก็จะเป็นแบบว่าเอ่อคนเราปกติเวลารักกันเนี่ยมักจะแบบว่าต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลา
ครับ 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 อืมนั่นไงฮะ
แต่ว่าความใกล้กันตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เกิดมีปัญหาบ้างทะเลาะกันบ้างมีงอนกันบ้างเพราะฉะนั้นก็แบบว่ามีระยะห่างของกันและกันแล้วความรักมันจะได้ไปได้นานมากขึ้นยาวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเป็นช่องว่างนิดนึง
ใช่ครับผม
อะไรแบบนี้เข้ากับชีวิตจริงของปั้มไหมครับเพลงนี้
ชีวิตจริงนะฮะก็ของผมก็เรื่อยๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าผมอันเนี้ยแต่งมาเพราะว่ามันเป็นโดยรวมของทุกคนมากกว่าเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันอะไร
ครับ ครับ อืมน่าจะโดนกับชีวิตคนฟังอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผม
ของแฟนๆอะไรประมาณนี้นะฮะมีส่วนร่วมยังไงในการในอัลบั้มชุดนี้บ้างครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องร้องมากกว่าครับผมเรื่องร้องเพราะว่าเอ่อต้องค่อนข้างแก้ไขเรื่องร้องเยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วปกติผมจะร้องป๊อปร็อกอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ
เป็นป๊อปแต่ว่านี่มันเป็นป๊อปฟังก์มันจะต้องมีจังหวะมากขึ้นแล้วก็เรียกว่าร้องไม่กระแทกหัวคำครับผมแล้วก็มี
อืม ครับ
groove ที่ชัดมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมน่าสนใจ ต้องนี่เลยต้องต้องดู เอ็ม วี ด้วยเออต้องดู
ฮะ
เอ็ม วี ด้วยและ เอ็ม วี เป็นไงฮะลองเล่าให้เราฟังหน่อย
จริงๆแล้ว เอ็ม วี มันจะมีพระเอกนางเอกคู่หนึ่งอยู่แล้วเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับด้ายแดงที่จะมีระยะห่างกัน
ครับ
ก็มันจะคล้ายๆกับแบบว่าเวลาเราอยู่ใกล้กันเนี่ย
ครับ
ด้ายมันก็จะแบบว่าตึงนิดนึง เวลาเราจะทำอะไรขยับตัวนิดหน่อยมันก็จะไปแบบว่ากระทบกับอีกคนหนึ่งได้เงี้ยแต่พอเราเริ่มมีระยะห่างมากขึ้นด้ายมันก็จะเริ่มหย่อนหย่อนลงอะไรนิดนึง
อืม ครับ อ๋อ
ก็จะทำให้แบบว่าเวลาเราขยับตัวจะทำอะไรมันก็สบายมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ นะฮะ พูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพว่า เฮ้ย ด้ายแดงมันเป็นยังไง
ใช่ครับ
ต้องดู เอ็ม วี
ใช่ครับผม
ต้องดูเอ็ม วี และที่สำคัญต้องร้องตามให้ได้ด้วย
ลองตามได้ก็จะดีมากครับ
เออต้องฝึกร้องด้วย ต้องฝึกร้องด้วยนะ
ฮะ
เออ นะครับ เดี๋ยวให้ปั้มฝากผลงานดีกว่า แล้วก็ฝาก เอ็ม วี ด้วยนะครับ
ครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับปั้มมีผลงานเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่าระยะห่างนะครับผม เอ็ม วี on ออกมาแล้วนะครับ สามารถขอได้ที่ซีดนี่ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถดาวน์โหลดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูมิวสิก ดอท คอม นะครับ หรือไม่ก็กด สอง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  เป็นเสียงรอสายครับ ส่วนตอนนี้ก็จะมีผลงานละครนะครับผมก็จะมีน้องใหม่และบริสุทธิ์ออนวันเสาร์นี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ เล่นละครด้วย
ครับ
นะฮะ ตอนนี้นะ ผลงานการแสดงด้วยนะครับ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ไหมฮะ
ก็ของปั๊มจะเป็นทวิตเตอร์นะครับผมเป็นปั๊ม underscore เอ เอฟ ห้า ครับ
ครับผม
ก็สามารถตามได้ว่าจะมีผลงานอะไรบ้างครับ
โอเคสำหรับวันนี้ Seedspace ต้องขอขอบคุณนักร้องหนุ่มเสียงดีคนนี้ด้วยนะฮะ ฝากด้วยปั้มเอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอฟ ห้าครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ